สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจารุวรรณ เอียวเผ่าพันธ์ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ วันนี้จะมาตอบคำถามที่หลายๆคนสงสัยกันนะคะว่า เรียนจบศิลปะมาแล้วทำอาชีพอะไรได้บ้าง สำหรับอาชีพที่จบมาแล้วสามารถทำได้มีหลายอาชีพเลยค่ะ ตัวอย่างที่เราจะเอามาพูดในวันนี้ก็คือ นักออกแบบคาแรคเตอร์หรือ character design นักออกแบบคาแรคเตอร์คืออะไร นักออกแบบคาแรคเตอร์หรือ character design เป็นหนึ่งในคนที่อยู่เบื้องหลังแอนิเมชัน การ์ตูน อนิเมะ มัสคอตแบรนด์ต่างๆ ที่เราพบเจอกันได้ในสื่อโซเชียลทั่วๆไป นักออกแบบคาแรคเตอร์จะทำหน้าที่ออกแบบตัวละครต่างๆในเรื่องหรือว่าตัวละครที่เราได้รับหน้าที่มอบหมายมานะคะ จะมีการสเก็ตตัวละครหลายๆในหลายๆแบบก่อนจะลงมือสร้างตัวละครจริง เพราะว่าถ้าเราลงมือไปแล้วเนี่ย แล้วมาแก้ทีหลัง จะทำให้เราต้องเสียค่าใช้จ่ายส่วนนั้นไปอีกจำนวนหนึ่ง คุณสมบัติของผู้ประกอบอาชีพ ต้องสเก็ตภาพก่อนลงมือจริง มีความคิดสร้างสรรค์ มีความสามารถในการออกแบบตัวละครได้หลากหลาย แนวทางในการประกอบอาชีพ รับจ้างออกแบบคาแรคเตอร์ให้ค่ายหรือว่าบริษัทแบรนด์ต่างๆ สร้างคาแรคเตอร์ สาม ดี สำหรับอาชีพ VTuber หรือ Virtual YouTube ส่วนนี้ขอย้ำนะคะว่าจะต้องการที่เราจะทำอาชีพนี้เนี่ย จะต้องมีความสามารถทางด้านมัลติมีเดียและภาพเคลื่อนไหวนะคะ ก็จบกันไปแล้วนะคะกับคำถามทั้งสามข้อที่ถามว่าเรียนศิลปะจบแล้วมาทำอะไรได้บ้าง หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยให้กับคนที่ยังหาแนวทางศึกษาต่อนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ ไว้โอกาสหน้าเจอกันใหม่นะคะ ขอบคุณค่ะ